ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยค่ะ
ครับก๋วยเตี๋ยวหน้าซอยได้ชื่อดีมากเลย
หน้าซอยค่ะ
คือ
ไม่ได้สวยอย่างเดียวอร่อยด้วย
ไม่ได้ <laughs> น้องเขาบอกว่าไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับอร่อยด้วย
ครับ
ชาค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะครับบุฟเฟ่นะครับ ก็คือ
วันนี้
มาจากเจริญกรุงเท่าไหร่นะพี่
มาโดยตรงเลยครับ
โอ้โหมาโดยตรงเลยอยาก มาชิมเนาะ
อยากมาชิมดูว่า
โอ้คนตอนนี้
เป็นไง
คนก็เยอะ
ครับ น้องๆกำลังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับนะก็ถือว่าผู้คนมาเยอะเลยนะครับนะ ก็มาทุกทิศทุกทางนะเมื่อกี้ผมก็สัมภาษณ์พี่วินนะครับมาจากเจริญกรุงนะ98นะครับ <laughs> โอ้โหก๋วยเตี๋ยวนะครับน่าทานนะครับหลายอย่างนะครับนะท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือ น้องๆเขานะครับนะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับนะ ถ้าเกิดผ่านมาทาง โรงพยาบาลราชบูรณะครับอยู่ตรงกันข้ามกับ โรงพยาบาลเลยนะครับนะทานครับได้ยินจากไหนครับจาก ใน Facebook ใช่ไหมอ๋อก็เลยมาชิมดูนะครับ
ถือว่าอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับนะที่ ตรงนี้นะครับนะ ก็มีผู้คนมาเยอะนะครับนะก็นี่ผมมาช่วงผู้คนมาเยอะนะครับนะมาทานที่ร้านนี้นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะนะครับนะน้องเขาก็ทำแทบไม่ทันเลยนะครับนะครับผม
9 โมงค่ะ
9 โมงเนาะโอเคครับ แล้วก็ เปิดทุกวันใช่ไหมครับผม
วันค่ะ
ครับโอเคนะครับ
ยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเนาะ ครับครับโอเคครับ ผมเห็นตั้งแต่ 11 โมงคนมาเยอะเลยนะผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ครับ
จะได้ลูกค้าช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะแต่ประมาณช่วงบ่ายบ่าย
ครับ
1บ่าย 2อะค่ะของบางอย่างก็เริ่มจะหมดของตุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บ
ถ้ามาสายหน่อยจะไม่ได้ทานนะ
ได้ทานค่ะแต่อาจบางอย่างอาจจะหมด
อ๋อบางอย่างอาจจะหมดนะครับนะครับเดี๋ยวท่าน
อาจจะไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องมา
มา
ช่วงสักช่วง
เลยหลังบ่าย 2อะค่ะมันจะของไม่ครบ
อ๋อ
แต่ก่อนแต่สักบ่ายอะไรอย่างเงี้ยยังครบอยู่ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ได้ชื่อดีนะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหน้าซอยได้ชื่อดีมากเลย
หน้าซอยค่ะ
<laughs> คนขายก็สวยนะครับนะ นะครับนะน่ารักนะครับทั้งสองท่านนะครับนะ
ได้แล้วนะคะ
ครับครับโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็ถึงคิวผมแล้วนะครับนะครับโอเคครับเดี๋ยวน้องเขากำลังปรุงให้อยู่นะครับ
ไม่มีปกติ
ครับโอเค
ไม่มีปกติ
ลูกค้าต้องเป็น
ก็คือ
เพราะว่าบางคนทานสี่ก้อนอะไรเงี้ย
ชามละ50 บาท
มากสุด5ก้อน
โอเคครับครับ อันนี้ปรุงเองได้ใช่ไหมครับ
มากสุด4ก้อน
ใช่ค่ะลูกค้าตักเองได้ทุกอย่าง
อ๋อ ปรุงเองนะครับเนาะโอเคครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับนะก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ใส่เครื่องใส่อะไรเองเลยนะครับนะ
คนไม่ปกติ
อ๋อ แล้วบุฟเฟ่ต์เนี่ยไม่กลัวคนตักเยอะๆเลยครับหรือไม่มีส่วนใหญ่ก็
แบบว่าบอกให้ลูกค้าตักเยอะๆได้เลยค่ะ
ให้ลูกค้าตักเยอะๆได้เลยอ๋อก็คือให้อิ่มได้เลยเนาะ
ก็ น้องเขาบอกว่าเติมได้ทุกอย่างนะครับนะก็คือตั้งแต่ เครื่องปรุงนะครับขาไก่เลือดแล้วก็ มีน่องไก่มีเนื้อนะครับนะ แต่วันนี้ผมเติมมาแล้วก็มีผักอย่าง หลายอย่างนะครับนะ ก็ถือว่าตอนนี้ในร้านก็ มานั่งทานได้นะครับนะเพราะว่า ทางราชการอนุญาตให้นั่งทานได้แล้วนะครับนะ ก็มีคนมาทานกันอยู่เยอะนะครับนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทานดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับท่านผู้ชมครับก็ ไม่อยากจะบอกเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับแต่ดูที่ชามก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็หมดเลย นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ชามละ50 บาทกินพอดีอิ่มเลยนะครับนะสำหรับคนที่ทานเยอะนะครับก็ ครับ เมื่อกี้ผมทานนะครับหมดชามไปเลยครับท่านผู้ชมครับอร่อยจริงๆนะครับนะครับครับเดี๋ยวให้น้องทักทายสักนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าซอยนะครับหน้าซอยอร่อยจริงๆ
สวัสดีค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยค่ะ
ครับครับน้องก็น่ารักนะครับนะแล้วก็อัธยาศัยดีนะครับดู ของพวกนี้นะครับนะสามารถที่จะเติมได้ไม่อั้นเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับนะก็คือ สามารถที่จะเติมได้
ใช่ค่ะชอบทานแบบไหนนะคะลูกค้าสามารถตักเองได้ทุกอย่างค่ะเส้นน้ำไม่พอนะคะสามารถเติมได้ทุกอย่างค่ะ
ครับผม ครับน้องเขาก็บอกว่าเติมได้ทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะในกรณีแบบว่าถ้าสั่งไปแล้วแล้วแบบว่าอุ้ยยังทานไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเพิ่มได้เลย
เอามาเพิ่มได้เนาะครับเนาะครับก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับที่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลราชบูรณะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเยื้องๆกับโรงพยาบาล
เยื้องๆกันนะครับนะ
ซอยสุขสวัสดิ์27ค่ะ
27นะ
27
ครับ27
เข้ามาประมาณ500 เมตรค่ะ
ครับครับ
ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
ครับร้านจะอยู่ขวามือนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาทานกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ขอบคุณครับผม